ท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาสอนประกอบ ซี พี ยู แล้วก็อะไรอื่นๆนะครับผม อย่างแรกก็ อันนี้มันเป็นความเก่านะ อย่างแรกก็ ซี พี ยู วางนะครับผมวางให้ตรงเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่จับแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆวางจนกว่าจะ อันนี้เป็นของ เอ เอ็ม ดี นะ ไม่ใช่ Intel พ่อ พ่อเด็กซื้อของ เอ เอ็ม ดี ทำไมอะ โอเคแล้วก็ วางนะครับผม แล้วก็ เอานี้ลงนะ แล้วก็เอานี้มาเป็นข้างขวา แล้วก็ปุ๊บ นี่แบบปุ๊บปุ๊บเนี่ยเนี่ย นี่แบบ นี้แล้วก็ปุ๊บแบบปุ๊บแล้วก็ปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้แล้ว แล้วก็ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมถอดแรมให้ ท่านผู้ชมดูก่อน อุ้ยแมงมุมอี อี แมงมุมอี โอเคครับผมก็เออ มาถึงที่แหลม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  ใส่
ชื่อบริษัทอะไรนะด้วย
เซ็นเตอร์บริษัทประกอบคอมรับลงวินโดว์บริษัทรู้มากออนไลน์จำกัด
มันยาวจังวะ
นี่ครับ
ชื่อมันมันยาวจังวะ
นี่ครับต้องสังเกตที่เมนบอร์ดด้วยนะ อันนี้มันจะพังนะ นี่ลองกลับดู นี่มันจะเท่ากัน อันนี้ลงล่างมันก็จะลงล่าง แต่ถ้าทุกคนขึ้นบนก็ขึ้นบนนะ
เซ็นเตอร์อะไรนะบริษัทอะไรเซ็นเตอร์
บริษัทรู้มากจำกัด นี่มันต้องให้ตรงช่องว่างอันนี้แบบนี้นะครับ
เซ็นเตอร์คอมเซ็นเตอร์คอมเหรอ
บริษัทรู้มากจำกัด นี่ ไอสีให้ตัวที่ปิดเนี่ย มันมาอยู่ตรงนี้ ถึงมันจะใช้ได้นะ มันจะไม่พัง ก็เสียบไปเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบ ดี ดี อาร์ สาม เนาะ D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  R E ก็เสียบเลยครับผม ปึ๊บ เสียบเนาะ อันนี้ก็ ส่วนอันนี้ก็ เสียบให้ตรงนะ ก็กด กดให้มันเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ก็กดตรงนี้ เดี๋ยวผมขอดึงสายให้มันเหมือนแบบนี้ก่อน อันนี้จะไม่ใช่วิธีแบบจริงๆจังๆนะ คือแบบก็ ดูได้แหละ ก็ทำก็ แค่นิดเดียวเนาะ แล้วผมเอาสายอันนี้ออกก่อน ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมัน อันนี้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมดึงสาย ซี พี ยู ก่อน ทำไมสาย ซี พี ยู โอเคออกมาแล้ว โอเค โอเคครับแล้วก็ เอาสาย อันนี้นะครับ มาเชื่อมต่อกับ สายที่มีคำว่า ซี พี ยู fan นะ นี่สายนี้ ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบนนี้ แล้วก็เสียบลงไปเลย แป๊บนึงนะขออนุญาตแป๊บนึงนะ โอเค แล้วก็เอา heat sink นะครับผม ผมแนะนำนะ ให้หันไปทางอะไรก็ได้ตามใจเลยแต่ส่วนใหญ่ก็ แป๊บนึงนะปวดฉี่อะแต่ก็ต้องสู้ต่อไป
นะที่เรียนในห้องเลยไหม
ให้สายเป็น มาไม่ปวดแล้วก็ให้อันเนี้ยสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู เนี่ยอยู่ข้างบนนะครับผมผมแนะนำ แป๊บนึงนะขออนุญาตนะ ขออนุญาตใส่ก่อนนะ เพราะว่า